สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้าเป็นซีรีส์จีนมีชื่อเรื่องว่าเทียบท้าปฐพีเฮาก็มาจวดต่อในตอนต่อไปเลยจ้า เมื่อไปเฟิงซี่กับเฮยเฟิงซี่พี่น้องตอนนี้ผ่านด่านแรกเขามาได้แล้วก็มาต่อกันที่ด่านสองค่ะเป็นการประลองหมากนั่นล่ะซึ่งเฮยเฟิงซี่อาสาสิเป็นคนเล่นค่ะพอแต่วางหมากลงไปเท่านั้นล่ะพี่น้องกลลวงตาก็เกิดขึ้นจิตใต้สำนึกก็ออกมาค่ะพี่น้องคะม่านในโตเล่าก็คือโตเล่าล่ะค่ะพี่น้องก็ออกการต่อสู้ค่ะซึ่งตอนนี้เองไปเฟิงซี่ก็เห็นท่าสิบ่ดีแล้ว ก็เลยซอยให้เฟิงซี่โดยการพังมากระดานนันทิมซะเพื่อซอยออกมาได้ค่ะ แล้วก็มาพ้อผู้เฒ่าไทอินนั่นล่ะค่ะก็เลยสอนวิชาเคล็ดลับนี่ล่ะก็บอกว่าอันสิสำเร็จบ่สำเร็จน่ะนะมันก็ขึ้นอยู่กับหมู่เจ้านั่นล่ะซึ่งการเริ่มฝึกวิชาก็เริ่มขึ้นค่ะ โตเฮยเฟิงซี่เองเรียนรู้วิชาไปค่ะพี่น้องตอนนี้ลมปานสับสนธาตุไฟเข้าแทรกไปเฟิงซี่เฮ็ดจังซั่นก็ฟ้าวมาซอยเหลือผู้เฒ่าไทอินก็ดีใจหลายค่ะที่ทั้งสองเองประสบความสำเร็จในการฝึกยุทธในเทื่อนี้ โตผู้เฒ่าไทอินก็เลยให้แผนที่ชัยภูมิที่วาดด้วยเจ้าของนั่นล่ะพี่น้องให้กับเฮยเฟิงซี่ส่วนไปเฟิงซี่เองก็ได้ดอกไม้ที่ฝึกเลี้ยงโดยการใส่ลมปานนั่นล่ะค่ะพี่น้องเล่าก็บอกว่าถ้าอยู่ในเสี่ยวเป็นเสี่ยวตายดอกไม้ดอกนี้นะอาจสิซอยได้ซึ่งใส่วิธีการใส่ลมปานเลี้ยงดูมันอยู่บ่เซาค่ะแล้วทั้งสองเองก็เลยลำลา ผู้เฒ่าไทอินพร้อมกับศิษย์พาลงจากเขาค่ะหลังจากนั้นบ่โดนเขากับพังทลายล่มค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือสุสานของพ่อใหญ่เล่านั่นล่ะเล่าหูว่าเล่าสิตายแล้วก็เลยเอิ้นคนมาเอาเคล็ดลับวิชาซันเดย์ ในส่วนของหวีอูหยวนผู้อยากได้วิชาเคล็ดลับหลานอินปีเย่ค่ะพี่น้องก็สูนหลายก็เลยให้ลูกน้องมาเฝ้าทำไว้หลานอินปีเย่ก็ถาได้ที่นี่ว่าผู้ใดน้อเป็นคนที่ได้ออกมาเป็นว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายเราก็นั่งถ่าซึ่งให้คนสำนักต่วนหุนค่ะพี่น้องมาเขามาจัดการศิษย์พี่น้องที่เขามาในถ้ำค่ะจอบเบิ่งอยู่จังสันละ พอแต่ทั้งสองอย่างลงไปอีอูหยวนเองแล้วก็มาถามลูกน้องของพ่อใหญ่เนาะว่าผู้ใดเป็นคนได้เคล็ดลับวิชานั้นไปแน่อีอูหยวนเองก็เข้าไปถามศิษย์ของผู้เฒ่าไทอินค่ะว่าผู้ใดเป็นคนได้รับวิชานี้มาแต่เล่าก็บ่ตอบค่ะอีอูหยวนซูนหลายก็เขาจัดการทันที ซึ่งลูกศิษย์ของผู้เฒ่าไทอินก็รู้ทันทีว่า อีอูหยวนเป็นทายาทของซงซงค่ะซึ่งมีม่านนี่ครอบนำสกุลนี่ตายเบิดแล้วเหลือแต่อีอูหยวนนี่แหละผู้เดียวในส่วนของไปเฟิงซี่กับเฮยเฟิงซี่ลงจากเขามาค่ะศิษย์สำนักต่วนหุนก็เขาจัดการต่อสู้ทันทีทั้งสองเองก็ใส่เคล็ดลับวิชานั่นแหละค่ะที่ลงมาจากเขาสู้กันค่ะซึ่งเจ้าสำนักเทียนซ่วงเองก็ได้รับบาดเจ็บตอนนี้อีอูหยวนก็หูแล้วค่ะว่าทั้งสองนั้นได้เคล็ดลับวิชาไปแน่นอน ในการประชุมราชสำนักค่ะ ตอนนี้ท่านอ๋องเองก็นำหาคุณชายรองได้ซึ่งการประชุมนี่ขัดบ่ได้แน่นอนค่ะกะทาโดนเติบแล้ว ซึ่งโตคุณนางเองก็เว้ากันในทางที่บ่ดีค่ะบ่พอข้าวคุณชายเองก็ทะละแลกแท็กๆมาล่ะค่ะพี่น้องมาร่วมในการประชุม ที่ข่อยมาช้าเพราะว่าข่อยไปเอาแผนที่ชัยภูมิมา ซึ่งท่านอ๋องก็ถามว่าเอ้าเจ้าได้แผนที่นี้มาได้จังใด คุณชายรองก็บอกว่าตอนที่ข่อยตกน้ำน่ะ คนที่ซอยข่อยอีหลีก็คือผู้เฒ่าไทอิน เป็นคนซอยรักษาการเจ็บป่วยของข่อยบ่พอเราก็ได้สอนวิชาให้ข่อยนำตอนนี้น่ะก็มีจดหมายส่งมาหาข่อย เอิ้นไปหาผู้เฒ่าไทอิน ซึ่งเราใกล้สิตายแล้วพอแต่ข่อยไปฮอดเราก็เอาแผนที่นี่ละให้ไว้ ท่านอองเองก็ดีใจหลายค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าได้แผนที่ชัยภูมิตาตรงนี่เห็นเบิดแล้วข่อยมีทางสิชนะตาตรงไว้แน่นอนว่าซั่นตอนนั้นเองตาตรงเองก็ส่งสารเข้ามาค่ะ มาฮอดพอดีว่าให้เซ็นไหว้เจ้าหญิงอีเกอเด้อซึ่งโตท่านหญิงอีเกอนี่ก็เป็นน้องของฮองเต้เนาะก็ให้มีการเซ็นไหว้แน่ค่ะ ซึ่งก็ย่องชมคุณชายรองบักอย่างคักว่าโอ้เก่งกาจสามารถ แล้วในมือเซ่นไหว้ก็มาฮอดค่ะ พระชายาไปหลีนี่กำลังสิสักการะเด็กก็คิดพ้อสมัยตอนเจ้าของนี่มาใหม่ๆ แต่ท่านหญิงอีเกอเข้ามานี่ก็แย่งท่านอ๋องนี่ไป โตนางก็เริ่มสูญค่ะตกอยู่ในภวังค์ของสักการะเฮียตกมือบ่พอค่ะพี่น้องค่ะฟ้าฝนก็มาลืดถืดเถาลมพัดวือวือเข้ามาค่ะ ก็เฮ็ดให้ท่านอ๋องนี่สูญหลายค่ะ หลังจากพิธีงานเสร็จแล้วท่านอ๋องเองค่ะเขามาต่อว่าทันทีว่าจอกเราน้อยๆก็ถือบ่ได้แล้วก็ใส่ออกคำสั่งว่าเจ้าก็จงอยู่ในนี่ละถือศีลไปสักสามสิบมื้อว่าซั่น เป็นการกักบริเวณในโตค่ะ พอคุณชายใหญ่ได้ข่าวค่ะก็ฟ้าวมาเยี่ยมพระชายาไปลีซือซึ่งโตนางเองก็ให้ลูกนี่ กับคนที่หาให้ค่ะก็คือชีเสนียงนั่นล่ะค่ะ ก็เลยบอกว่าให้แต่งงานซะโตคุณชายใหญ่เองก็บอกว่าบ่อยากแต่งงานเด้บ่อยากแต่งงานกับผู้ใดทั้งนั้น พระชายาก็ใส่วิธีการข่มขู่ทันทีบอกว่าถ้าสิเฮ็ดแบบนี้นะบ่ได้กูสิบอกเลยว่ามึงเป็นโรคลมชัก ให้ประกาศให้คนได้รู้เลยว่ามันเป็นโรคที่น่าเกลียดตาตึงบักคัก โตคุณชายใหญ่ค่ะย้านผู้อื่นฮู้ก็เลยต้องเฮ็ดนำแม่ค่ะ เพราะว่าโตแม่เองก็ข่มขู่เล่าบักอย่างคัก ภาพกระทัดมาที่เจ้าสำนักเทียนซ่วงค่ะ ก็เอิ้นเฮยเฟิงซี่เนี่ยมาถามเรื่องป้ายครัวกันนั่นล่ะพี่น้อง บอกว่านี่มันเป็นของปลอมเด้ซึ่งก็พอดูดูของปลอมนี่ป้ายครัวการนี่น่ะมันมีหลายบักคัก มันต้องออกมาจากผู้ปกป้องป้ายนั่นล่ะ ซึ่งเจ้าสำนักเทียนซ่วงก็เป็นหนึ่งในผู้ปกป้องป้ายค่ะ โตเจ้าสำนักก็เลยขอให้เฮยเฟิงซี่นี่สอบหาความจริงค่ะ ว่าป้ายนี่ผู้ใดเป็นคนปล่อยออกมากันแน่ ในส่วนคุณชายใหญ่ค่ะย่านคนฮู้เรื่องหลายก็เลยยื่นเรื่องต่อท่านอ๋องว่าสิแต่งงานกับชีเฉินเหนียงนี่ละท่านอ๋องเองก็บ่ได้ขัดค่ะก็ฟ้าวหาฤกษ์งามยามดีให้คุณชายใหญ่แต่งงานล่ะค่ะพร้อมกับแต่งตั้งยศให้มันเทียบเท่ากับคุณชายรอง ซึ่งโตคุณชายสามเองนี่ก็วางแผนแถลงหาคำสั่งค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าคุณชายใหญ่นี่ให้ไปเบิ่งดอกเหมยเด้อพร้อมกับเชิญชี่เฉิงเหนียงค่ะพี่น้องไปร่วมเบิ่งดอกเหมยนำกัน แผนทั้งเบิดนี่ก็ให้ไปตุ่มไปโฮมกันก็มีคุณชายใหญ่คุณชายรองแล้วก็ชี่เฉินเหนียงแล้วแผนการของคุณชายสามก็เริ่มขึ้น พอแต่คุณชายรองมาหอดค่ะคนรับใช้เองก็เฮ็ดน้ำถึกจงลีกับพาจงลีนี่เนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมกับสกัดจดของจงลีไว้สลบไปค่ะแล้วก็เอาเหล้ามาให้คุณชายรองกินพอคุณชายรองกินเท่านั้นก็สงงเสงเงค่ะล้มฟุกกลับไป แล้วก็ลากศพซี่เฉินเหนียงมาค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าคุณชายรองนี่เป็นคนฆ่าในตอนนั้นเองคุณชายใหญ่ก็มาพ้อพอดีค่ะก็ว่าเอ้าเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่เป็นแผนการของผู้ใดกันแน่โตคุณชายรองก็คิดว่าอ้ายนี่สิป้ายสีเจ้าของค่ะก็เลยจักสิเฮ็ดจังใดล่ะแล้วตอนนั้นเองนะคุณชายรองก็บอกว่าจังใดเฮาก็เป็นน้องเป็นอ้ายกันอยู่คือเก่าก็เลยเอาแส้ทองคำที่เคยหาให้นะคะพี่น้องแล้วคุณชายใหญ่อยากได้นำแต่คุณชายใหญ่เองก็ปัดไปค่ะบอกว่ายังมายุ่งยังมายากแล้วก็ไล่คุณชายรองนี่ลงไปหลังจากนั้นบ่โดนคุณชายใหญ่ก็เขาจัดการคนรับใช้พร้อมกระโดดลงมาค่ะพี่น้องตกเจ็บมาเติบค่ะพี่น้องในตอนนั้นเองน่ะคุณชายสามก็ฟ้าวมาเบิ่งทันทีว่าผู้ใดอยู่เทิงๆซึ่งก็คิดว่าเป็นคุณชายรองเนี่ยละจัดการคุณชายใหญ่ค่ะพี่น้องโตคุณชายรองก็เลยบอกว่าโอ้เขาบ่ได้อยู่หม่องนั้นเด้ค่อยไปตกปลามาซึ่งก็มีหลักฐานและกับพยานค่ะพี่น้องพ่อของชี่เฉินเหนียงเองก็บ่ยอมค่ะพี่น้องแล่นเข้าไปหาท่านอ๋องหาความจริงให้ได้ซึ่งท่านอ๋องก็พยายามหาความจริงค่ะแล้วก็คิดว่าเป็นคุณชายสามนี่เป็นคนเฮ็ดแล้วก็เลยไปหาพระชายาไปลีซื่อโตนางเองก็บอกว่านางบ่ได้เป็นคนเฮ็ดคนที่เฮ็ดนั่นน่ะน่าสิเป็นน้าเป็นแผนการของน้าชายของเล่านั่นล่ะค่ะพี่น้องโตท่านอ๋องเองก็ท่าคุณชายใหญ่ตื่นเพื่อสิมาบอกความจริงว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดกันแน่คุณชายใหญ่เองตื่นขึ้นมาค่ะก็มาพ้อหมอหลวงก็บอกว่านี่ขาหักทั้งสองข้างเลือดคั่งในสมองถ้าบ่บอกจังสันพระชายาเองก็สิใส่เขาเป็นเครื่องมือคือเก่าค่ะซึ่งพระชายาเองก็บอกให้คนใส่ยาทันทีบอกว่าให้มันเป็นบ้าอีหลีซะผู้เป็นแม่เองก็สิฆ่าลูกเจ้าของพร้อมใส่ร้ายคุณชายรองค่ะพี่น้องซึ่งตอนนั้นคุณชายรองก็ลักเขามาเยี่ยมคุณชายซึ่งตอนนี้คุณชายใหญ่เองเราก็นอนหลับอยู่คุณชายรองก็ฟ้าวเว้าความในใจทั้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่ะแล้วถ้วยยาที่พระชายาเอามาให้คุณชายใหญ่กินค่ะพี่น้องค่ะก็มาฮอดซึ่งคุณชายรองเองแล้วก็สิป้อนยาให้อ้ายได้ที่นี่พอแต่เป่าขึ้นเท่านั้นเราก็เห็นรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแปลกๆเราก็เลยเอาเข็มมาเบิ่งค่ะพี่น้องก็ฮู้ว่ามันเป็นยาพิษทันทีก็เลยสอบถามว่าผู้ใดเอายานี้มาให้ซึ่งก็เป็นคนของพระชายานั่นล่ะคิดสิฆ่าคุณชายใหญ่คุณชายรองก็เลยออกไปว่าสิไปสืบหาความจริงในตอนนั้นเองคุณชายใหญ่ก็ตื่นขึ้นค่ะโอ้คุณชายใหญ่ก็เสียใจหลา ที่แม่เฮ็ดจังซี่ได้ยินทุกคำที่น้องเว้าค่ะพี่น้องท่านอ๋องเองก็ฮู้ว่าลูกชายตื่นได้ที่นี่ก็ฟ้าวมาเบิ่งแล้วก็ถามว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดกันแน่คุณชายใหญ่ก็ตอบว่าบ่ฮู้คือกันจำความบ่ได้ท่านอ๋องบ่มีทางสิออกค่ะก็เลยตัดสินใจว่าให้น้าชายของชายานั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นคนรับผิดแต่เพียงผู้เดียวจบเรื่องกันไปค่ะคุณชายใหญ่เองเราก็บ่ยอมพ้อคุณชายรองอีกเลยเด้เราก็ไล่แต่น้องหนีก็เพื่อสิปกป้องน้องล่ะค่ะเพราะว่าพระชายาฮู้ว่าเนี่ยโตคุณชายใหญ่นี่เป็นจุดอ่อนของคุณชายรองก็เลยใส่วิธีการนี้ซึ่งคุณชายใหญ่ก็บ่อยากให้แม่นี่ใส่เหล้าเป็นเครื่องมืออีกแล้วโตคุณชายรองก็ย่างมาตลาดค่ะไปพ้อรูปปั้นดินเผานั่นละก็คือพ่อแม่เจ้าของค่ะในตอนนั้นไปเฟิงซี่ก็ย่างมาตลาดพอดีก็เลยมาพ้อค่ะก็บอกว่าเอาบ่สิซื้อให้ซึ่งก็เจ้าก็บ่ขายค่ะก็เจ้าขายดินซันเด้แล้วทั้งสองเองก็ร่วมกันปั้นขึ้นมาก็เป็นรูปจอมยุทธเฮยเฟิงซี่ค่ะก็เลยให้ไปไว้ในส่วนของอีอูยวนค่ะตอนนี้นะวีรยุทธ์ของเขานี่รักษาเจ้าของแทบบ่ได้แล้วก็อยากได้วิชาหลานอินปีเยค่ะเพื่อมารักษาตัวเจ้าของคำสาปของเขาก็มาจากสามแคว้นกองทัพค่ะที่ล่มสลายในการปกครองของตาตงเพื่อสิแต่งตั้งราชวงศ์ใหม่ก็คือสิล่มตาตงลงแล้วก็ให้เจ้าของเป็นใหญ่ตั้งราชวงศ์ขึ้นมาซึ่งก็มีคนที่ร่วมทีมนำก็คือจงชีกับชงชงซึ่งสกุลอีเนี่ยก็คือชงชงค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่ทำลายตาตรงลงบ่ได้ค่ะพี่น้องคำสาปจากปลายครัวกานะก็เฮ็ดว่าสกุลอีนี่ต้องมีอายุบ่ฮอดสามสิบปีซึ่งตระกูลอีนี่ก็ต้องตายลงไปเบิดค่ะเป้าหมายของเขาก็คือการล้มตาตรงยึดป้ายครัวการแล้วก็สีสามารถถอนคำสาปนั้นได้แล้วอีอูยวนเองก็อยากขึ้นเป็นผู้นำแคว้นค่ะซึ่งตอนนี้นะก็ฮู้แล้วว่าเฮยเฟิงซี่นายใหญ่ของอินสวนเสียวเสียเป็นคุณชายรองแล้วตัวอีอูชวนก็ให้คนไปประกาศค่ะว่าเจ้าของมาฮอดยงโจแล้วบ่พอข้าวค่ะท่านอ๋องเองก็เชิญเขาไปวังแล้วก็ทาบทามอีอูยวนนี้มาเป็นกุนซือในการร่วมตายลาซึ่งตัวอีอูยวนเองก็ได้ปฏิเสธพอแต่ออกมาเท่านั้นคุณไส้สามก็ฟ้าวแลนมาประจบทันทีเพื่อเขาร่วมมือกันซะเดในตอนนั้นอีอูยวนเองก็บ่สนใจคุณชายสามคือกันค่ะพี่น้องแล้วมือขึ้นปีใหม่ก็มาลูกๆหลานๆก็มาตุ่มมาโฮมกันค่ะโตลูกๆคุณชายทั้งสามนี่ก็ให้ของขวัญพ่อค่ะซึ่งโตพ่อเองก็ให้รางวัลตอบแทนซึ่งคนที่ได้หลายที่สุดก็คือองค์ชายสามนั่นแหละที่โตท่านอองเองให้มาอยู่เคียงข้างทำงานร่วมกันกับเล่าค่ะในส่วนของจีโจเองท่านอองจีโจนี่ก็บอกว่าราชคู่หลานลานนี่ตายจากไปค่ะซึ่งตัวเรานี่มีผลงานบักหลายได้ราชคู่หลานลานนี่ หวังเฉาเองก็บอกว่าเราตายไปแล้วเพราะว่าเราเฒ่านั่นล่ะ ซึ่งคนเป็นพ่อพี่น้องเอ้ยก็คิดอยู่ว่าราชครูหลานหลานนี่เราสิเฒ่าตายอีหลีบ่เนาะเราก็คิดว่าหวังเฉานี่ล่ะเป็นคนเฮ็ดแต่เราก็บ่ได้เว้าหยังดอก ในส่วนของยุนโจค่ะ หัวชุนหลานเองก็ออกเต้นระบำในงานปีใหม่ ซึ่งโตนางเองก็เป็นหญิงงามระดับหนึ่งเลยค่ะ งามหลาย ซึ่งผู้เป็นพ่อนี่ก็ถูกใจและก็ประทับใจในโตนางหลายฮักลูกสาวหลายกว่าลูกชายซันเด้แล้วตอนนี้เราก็ประกาศหาลูกเขยว่าผู้ใดสิมาแต่งเป็นเขยต้องอยู่ในยงโจจัก สองสาม ปี ในส่วนของคุณชายสามก็เริ่มหาเงินเข้าคลังค่ะพี่น้อง โดยเอาป้ายของท่านอ๋องนั่นละมาถือไว้ แล้วมื้อนี้คุณชายสามก็ฟ้าวไปบอกท่านอ๋องทันทีว่าคลังถูกปล้นพี่น้อง ซึ่งท่านอ๋องเองก็เป็นฟืนเป็นไฟให้สืบหาความจริง โตคุณชายรองก็ไปหาเฟิงซี่อูค่ะ บอกว่าให้ไปสืบเรื่องราวในเทื่อนี้แน่ พอแต่เฟิงซี่อูออกมาค่ะโตอี้อูหยวนเองก็สกัดจุดค่ะ จนนางสลบไปแล้วก็เอายาพิษให้นางกินค่ะ หลังจากนั้นน่ะ คุณชายก็ฮู้ทันทีว่าอ้าวตายแล้วนางถูกพิษก็จักสิเฮ็ดจั่งใดต้องขับโดยลมปราณชนิดพิเศษ ก็เลยฟ้าวไปขอความช่วยเหลือจากไปเฟิงซีซึ่งพลังหลานอินปีเยค่ะ พี่น้องสามารถซอยได้ซึ่งก่อนสิไปนานาเฮยเฟิงซี่ก็บอกว่าอันผู้หญิงผู้นี้เราเคยมักข่อยเด้ว่าซั่นซึ่งตัวนางเองก็บ่สนใจก็ฟ้าวไปซอยทันทีจนซอยนางได้ปลอดภัย คุณชายรองกับไปเฟิงซี่เองก็มาคิดว่าผู้ใดเป็นคนบงการเรื่องนี้นะ มันต้องเจตนาเรื่องเฮาสองคนแน่นอน มันบ่ได้เอาเฟยซี่อูดอกมาเป็นแผนว่าซั่นแล้วทั้งสองก็เลยบอกว่าเฮาต้องอยู่นำกันนะ ถ้าเฮาบ่อยู่นำกันเนี่ยเฮาสิถูกเล่นงานได้ แล้วเฟิงซี่อูก็ตื่นขึ้นมาค่ะบ้านที่นี่ไปเฟิงซี่เองก็ฟ้าวไปเบิงทันทีทั้งสองเองก็มีความสนิทสนมกันอย่างไวค่ะพี่น้อง แล้วก็เลยตัดสินใจอยู่ในจวนของเฟยซี่อู การเริ่มต้นสืบหาความจริงในคลังที่ถูกปล้นไปพี่น้อง ก็ได้เข้ามาในคลังตอนที่แรกก็พากันคิดเด้อ่ามันต้องลักแต่สมุดไปเด้ แต่นี่มันลักเงินไปนำนี่ มันเป็นจังใดวะแสดงว่าคนที่เขามาลักสมุดนี่นะมีราวๆห้าคนบ่พอเด้เกิดความละโมบโลภมาก อยากได้เงินในคลังก็เลยพากันจับเงินในคลังไป ในส่วนของอีอูหยวนเองนะก็มาหาเฟิงซีอูที่นอนหลับอยู่ค่ะ มาเอาพลังหลานอินปีเย่นั่นล่ะมาใส่ในการสะกดคำสาปไว้ชั่วคราวค่ะพี่น้อง แล้วเรื่องราวสิเป็นจังใดต่อไปก็โปรดติดตามในตอนหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า